กับละหลังฝาย หน้าพญานิต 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 หลังฝาย นี่หน้าพญานิต ของพญานิต พาของเก่ามา นี่ฝายรถผู้ใหญ่ยง กูนแม่ คุ้มขี้ คุ้มขี้ แม่ แม่ บังหมากัดเจ้าเด้อ เจ้าว่าเจ้ามีหวานของดี นะ วางหมากัดเจ้าเด้ สิไปยังเด้ พาไปดอก อ้อมไปทางสะเก็ด มีนั่นบ่ ป้าอ้อย น้องหน้าพญาแสงเนี่ย หน้าปูนิด หน้าพญานิด หน้าพญาแสงเนี่ย ขาวตรับเลย อันปูนบ่อปลาเพิ่น สระพญาปอดเก่า แค่นี้ก่อน